ครับครับสวัสดีครับพี่บอมสวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับเอ่อก็วันนี้จะเป็นอัปเดต
สวัสดีครับ
OSP นะครับเอ่อเมื่อวานทาง OSP ได้มีการเปิดเผยตัวเลข Market Share สำหรับเดือนกรกฎานะครับที่ทาง Nielsen เนี่ยเขาจะเป็นคนออกมาทุกเดือนนะครับอันนี้ก็จะมีแบ่งเป็นกลุ่มเครื่องดื่มแล้วก็ Personal Care นะครับเอ่อในส่วนของเครื่องดื่มเองเนี่ย Market Share ดีขึ้นนะครับทางฝั่งของ Energy Drink ได้มีการปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับจาก สี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ overall market size เนี่ยติดลบนะครับเล็กน้อยที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับเอ่ออีกเครื่องดื่มหนึ่งคือ functional drink นะครับ market share ก็ได้มีการเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับจาก สี่สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเอ่อแล้วก็เอ่อตลาดรวมก็ได้มีการเติบโตเล็กน้อยนะครับที่ สองเปอร์เซ็นต์ year on year ในส่วนของ personal care โดยรวมแล้วเนี่ย market share ก็ลดลงเล็กน้อยนะครับแล้วก็ overall market size เนี่ยก็ลดลงเล็กน้อยเหมือนกันนะครับแต่ overall เนี่ยเราค่อนข้างจะ neutral เรื่อง market share นะครับคือแม้ว่าบริษัทจะบอกว่าเอ่อ market share ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันมาจากการปรับปรุงระบบช่องทางการจัดจำหน่ายแล้วก็การจัด marketing campaign ที่ได้ผลซึ่งเราก็เห็นด้วยนะครับแต่เอ่อทางบริษัทก็ย้ำว่าตัวเลขเนี้ยครับมันจะเป็นตัวเลขของ Nielsen ที่ Nielsen เขาเป็นคนทำนะครับแล้วก็เอ่อทาง Nielsen เดือนที่แล้วเนี่ยเขาก็ได้แจ้งมาว่าข้อมูล market share เนี่ยมันมีการเอ่อคลาดเคลื่อนนะครับคือมันมีการผิดพลาดในการ report ซึ่งเราก็อาจจะใช้ตัว market share เนี้ยเป็นเอ่อ market share รายเดือนเป็น leading indicator อาจจะไม่ค่อยได้ going forward นะครับพี่บอมเราก็ยัง maintain neutral ที่ target price สี่สิบ บาทไว้ก่อนครับ
คืออธิบายนิดนึงดีมเดี๋ยวลง chart tone down ลงมานิดนึงคือเอ่อพี่ถามนิดนึงคือ market share ที่เราพูดถึงของโอสถสภาที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เลยมันมาจากการที่เขาปรับลดลงมาเหลือสิบบาทเป็นส่วนใหญ่ด้วยถูกไหมแล้วตอนที่มันขึ้นมาเนี่ยเออคือต้องบอกก่อนว่าตอนที่เขาประกาศว่าจะลด
ครับก็ก็มี
market share เอ้ยลดลดราคาลงมาที่ตอนแรกขึ้นไปเล่นตลาดสิบสองบาทแล้วตอนนี้กลับมาเล่นสิบบาทเนี่ยแน่นอนคนเขาคาดอยู่แล้วแหละว่ายังไงตัว P ลงเนี่ย Q มันต้องขึ้นปัจจุบันตอนนี้ที่มันขึ้นมาเนี่ยคือมัน in line กับในโมเดลเราไหมหรือในโมเดลเราคือมันต้องขึ้นไปมากกว่านี้เอาคำถามแรกก่อน
ครับคือสำหรับขวดสิบ บาทจริงๆก็ in line นะครับเพราะว่าเอ่อทาง management ก็ได้บอกมาว่าขวดสิบ บาทเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นเป็นโฟกัสหลักนะครับคือคือมันจะเหมือนไปไป plug pain point ของเอ่อผู้บริโภคแต่ละแต่ละจังหวัดที่อยู่เอ่ออาจจะไกลจากกรุงเทพหน่อยนะครับที่เขาจะเป็นเน้นในฝั่งของ
อืม
traditional trade มากขึ้นครับพี่คือเรามองว่าขวดสิบ บาทเนี่ยก็ยังถือว่า in line กับ projection ของเราครับพี่
โอเคครับแล้วก็ในเชิงของ ตัว margin นะครับเนี่ยอย่างชาร์ตเนี่ยโหค่อนข้างชัดว่ามันขึ้นมาแบบค่อนข้างแรงมากเลย ดีนคิดว่ามันขึ้นได้ต่อไหมหรือดีนคิดว่าเฮ้ยแค่เนี้ยอย่าไปดูเยอะกว่านี้แล้ว
ครับ ก็ถ้าเรามาดูสาเหตุนะครับทำไม Margin ถึงถึงดีในใน first half เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสัก สองสาม ประเด็นนะครับหนึ่งคือราคาวัตถุดิบที่ลดลงนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลแก้วอลูมิเนียมนะครับและสองคือสัดส่วน ซี แอล เอ็ม วี ที่พม่าเนี่ยครับที่ยอดขายมันดีนะครับซึ่ง Margin ของ ซี แอล เอ็ม วี เนี่ยมันจะสูงกว่าเครื่องดื่มไทยประมาณสัก สิบถึงสิบห้า percentage point นะครับแล้วคือด้วยการที่ High Season เนี่ยมันจะอยู่ในช่วง first half นะครับเราก็มองว่าใน second half เนี่ยด้วยการที่รายได้มันจะลดลง Margin มันก็ควรจะลดลงด้วยนะครับแต่ทาง Management ก็ได้ไกด์มาว่าทั้งปีนี้ Margin จะอยู่ในประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะใกล้เคียงกับในระดับที่ คิว หนึ่ง ครับคือยังไงเนี่ยก็จะโต year on year ได้ถือว่าแข็งแกร่งพอสมควรครับ
โอเคครับ แล้วก็ท้ายนี้นะครับ จริงๆเรายังชอบอยู่นะครับ แต่ว่า recommendation ของเราเนี่ยพอราคามันตอนแรกมันก็ rebound ขึ้นมาแบบ สิบสาม บาทกว่าขึ้นมาประมาณสัก สิบแปด บวกลบนะครับ เราก็ maintain neutral rating นะครับ แล้วก็ทำทำตัว target price อยู่ที่บริเวณประมาณ ยี่สิบ บาท ก็คือกล่าวโดยสรุปคือรออาจจะรอราคาย่อลงมานะครับ แล้วก็อาจจะค่อยๆทยอยสะสมนะครับ ซึ่งถ้าผมดูจากแนวรับเนี่ยมันอาจจะอยู่บริเวณประมาณสัก สิบหกบาทห้าสิบ นะครับ อาจจะเปิดโอกาสในการสะสมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ขอบคุณทางดีนมากครับ
พี่บอมสวัสดีครับ